สัญญาณเตือนภาวะข้อเข่าเสื่อมเกิดขึ้นได้กับทุกคน
ข้อเข่าอักเสบเนี่ยตอนนั้นที่เป็นโอ้โหยอมรับครับว่าทรมานมาก มันบวมมากแล้วน้ำมันคั่งที่ขา
ที่แรกๆก็ปวดนิดปวดหน่อยจนกระทั่งวันหนึ่งกลางคืนเนี่ยนอนไม่ได้เลย
ปวดมาเรื้อรังปวดหลายปีเลย ปวดชนิดที่แบบงอเข่าก็ไม่ได้นะคะ
เวลาเดินหรือเวลาขึ้นลงบันไดเนี่ยจะมีอาการเจ็บเสียวที่ข้อเข่า
วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ ห้าสิบ สายแรกที่โทรเข้ามาตอนนี้เท่านั้นนะคะ ปกติกาแฟพี่ยักษ์กล่องละ หกร้อยแปดสิบ บาท แต่ถ้าคุณโทรเข้ามาตอนนี้ซื้อ สอง กล่องแถมฟรีอีก สอง กล่องทันที รวมมูลค่า สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท แต่จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น รวมแล้ว สี่ กล่องคุ้มมากเลยค่ะ โทรเพื่อรับสิทธิ์ของคุณที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า สาม สอง แปด แปด สาม ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ อาการข้อเข่าเสื่อมอย่าปล่อยทิ้งไว้ให้สายจนเกินแก้ไขนะคะคุณผู้ชม แล้ววันนี้เราสองคนก็มีตัวช่วยแบบง่ายๆมากๆเลยค่ะ ที่เห็นละลานตาข้างหน้าเป็นสวนสมุนไพรแบบนี้ ล้วนแต่เป็นสมุนไพรที่มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างซ่อมแซม รวมถึงบรรเทาอาการปวดที่เกิดจากอาการข้อเข่าเสื่อมได้ค่ะ
ใช่แล้วนะครับอาการข้อเข่าเสื่อมเนี่ยเป็นกันได้ทุกคนแล้วก็หนีไม่พ้นด้วยนะครับยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยยิ่งมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมมากขึ้นอีกด้วยละครับ
อืม บางคนเป็นหนักถึงขั้นจะก้มลงใส่รองเท้าถุงเท้าเนี่ยยังใส่ยากเลย
ครับ อือฮึ
และอาการของข้อเข่าเสื่อมเกิดขึ้นได้ยังไง เรามีคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญค่ะ
อายุที่มากขึ้น น้ำหนักที่มากขึ้น อนุมูลอิสระ หรือแม้แต่การใช้งานอย่างหนัก ล้วนแล้วแต่มีผลที่ทำให้เกิดข้อเสื่อมมากยิ่งขึ้น แล้วถ้าพูดถึงอาหารเสริมหรือว่าสมุนไพรที่มีผลกับการดูแลข้อแล้วก็กระดูก จะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มหลักๆ กลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ทำหน้าที่ซ่อมแซมเสริมสร้างข้อแล้วก็กระดูก ยกตัวอย่างเช่น คอลลาเจน วิตามินดี แคลเซียม หรือว่าวิตามินซี แต่ตัวที่สารอาหารครบถ้วนและราคาสูงก็คือตัวรังนก จะพบว่ามีสารที่มีโครงสร้างคล้าย Epidermal Growth Factor จะทำหน้าที่ในการซ่อมแซมเซลล์ แล้วก็สร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาทดแทน จะทำให้กระดูกอ่อนแล้วก็น้ำหล่อเลี้ยงข้อที่หายไปอะค่ะ มันกลับคืนมา กระดูกมันก็จะไม่ชนกัน แล้วนอกจากนี้ยังสามารถเพิ่มแคลเซียม แล้วก็ฟอสฟอรัสทำให้มวลกระดูกเพิ่มมากขึ้นด้วย เพราะหลักการในการดูแลข้ออะค่ะ ไม่ใช่ดูแลข้ออย่างเดียว จะต้องดูแลกระดูกไปด้วย กลุ่มที่สองจะเป็นกลุ่มที่ทำหน้าที่ในการลดกระบวนการอักเสบบรรเทาอาการปวด จะสามารถลดกระบวนการปวดตั้งแต่แรกๆที่เรารับประทานเลย ก็จะมีพวกขมิ้น เห็ดหลินจือ หรือว่าเถาวัลย์เปรียง ซึ่งเถาวัลย์เปรียงอะค่ะ จะถูกบรรจุอยู่ในตำรับยาแผนโบราณของบัญชียาหลักแห่งชาตินะคะ ว่าสามารถที่จะเป็นยาอายุวัฒนะ แล้วก็บรรเทาอาการปวด แล้วก็สามารถที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงได้ด้วย กลุ่มสุดท้ายอะค่ะ จะเป็นกลุ่มที่ช่วยในเรื่องของการชะลอความเสื่อม หรือที่เราเรียกว่า สารต้านอนุมูลอิสระก็หนีไม่พ้นเห็ดหลินจือโสม แล้วก็คอร์ดิเซปในตังถังเช่า นอกจากจะเป็นตัวที่สามารถต้านอนุมูลอิสระ ก็ยังมีตัวเบต้ากลูแคนที่สามารถต้านเซลล์มะเร็ง แล้วก็ยังสามารถเสริมภูมิคุ้มกันเพิ่มออกซิเจนให้กับหลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนดี ลดน้ำตาลแล้วก็ไขมันในเลือดได้ด้วย ซึ่งการรับประทานอาหารเสริมอะค่ะสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือเราจำเป็นที่จะต้องได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วน และเราต้องได้รับมันเข้าไปจริงๆ เราจะต้องรับประทานง่าย สามารถรับประทานได้ทุกวัน ที่สำคัญคือเราจะต้องได้รับสารอาหารทั้งหมดครบถ้วนในการรับประทานเพียงแค่ครั้งเดียว
โอ้โห คุณผู้ชมครับผม พอได้ชมกันแบบนี้แล้วเนี่ยบอกเลยว่าเราต้องหันมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเรากันแล้วนะครับ หันมาดูแลแล้วก็ใส่ใจปัญหาในเรื่องของข้อเข่ากันให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยล่ะครับ
อย่าลืมนะคะ ถ้ามีอาการข้อเข่าเสื่อม เชื่อมด้วยพี่ยักษ์ซองนี้ค่ะ ในหนึ่งซองมี ยี่สิบเก้า สมุนไพรและสารสกัดนะคะ อย่างที่เห็นด้านหน้าของเรานี่แหละค่ะ ที่ต้องบอกว่ามีส่วนช่วยนะคะในเรื่องของอาการข้อเข่าเสื่อมบรรเทาอาการ แล้วก็ที่สำคัญคือดูแลสุขภาพได้แบบองค์รวมครบในหนึ่งซองเลย
ครับผมย้ำชัดๆนะครับว่า ยี่สิบเก้า อย่างในหนึ่งซองของกาแฟพี่ยักษ์นี้นะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งอยากจะนำเสนอมากๆ
นี่ อืม
รังนกนะครับผมราคาเป็นหมื่นพรีเมียมสุดๆบอกเลย
ค่ะ ของพี่ถังเช่าค่ะ เป็นแสนค่ะ
ยังไม่พอนะครับ เห็ดหลินจือก็มีนะครับผมโสมด้วย
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของข้อเข่าเสื่อมนะ จะมีสมุนไพรไทยตัวหนึ่งที่หลายคนเขาบอกว่าคุ้นเคยดี
ครับ
แล้วก็มักจะถูกเลือกด้วย
ครับ
ชื่อนี้จะขึ้นมาเลยค่ะ เถาวัลย์เปรียง
อ่า
เถาวัลย์เปรียงขมิ้นชันงาดำแคลเซียม คอลลาเจน
ครับ
เหล่านี้ทั้งหมดที่พูดมานะคะอยู่ในพี่ยักษ์คอฟฟี่กาแฟพี่ยักษ์ซองนี้ทั้งหมด
อือฮึ
ยี่สิบเก้า ชนิดค่ะ
ว้าว
แล้วรวมถึงรสชาติรับรองว่าไม่แพ้กาแฟแก้วเป็นร้อยที่น้องเคยทานแน่นอนค่ะ
แหมพูดขนาดนี้แบบนี้ต้องลองครับอืมหอมมากคือจะบอกว่ากลิ่นหอมเนี่ยนะครับนึกถึงกาแฟระดับพรีเมียมนะครับผมแบรนด์ดังๆแก้วเป็นร้อยๆทำให้เอ็ม
อืม อืม ค่ะ
เจ ลืมไปเลยว่าในกาแฟแก้วนี้เนี่ยเต็มไปด้วยสมุนไพรกว่า ยี่สิบเก้า ชนิดนะครับผมที่ช่วยเรื่องของข้อเข่า
ค่ะ น่า
ลืมไปเลยครับ
ไม่ต้องแปลกใจอะค่ะ ที่กลิ่นหอมขนาดนี้นะคะ เพราะว่ากาแฟพี่ยักษ์ค่ะ เขาเลือกใช้เมล็ดกาแฟอาราบิก้าชั้นดีจากสเปน ซึ่งมีคาเฟอีนต่ำนะ ทานแล้วเนี่ยใจไม่สั่นแล้วก็ไม่ต้องกลัวนอนไม่หลับด้วยนะ
รสชาติกลมกล่อมมาก
นี่ไงล่ะ
เข้มข้นแล้วก็ละมุนลิ้นสุดๆเลยนะครับผมนี่อยากจะรู้จังเลยว่าเคล็ดลับของกาแฟพี่ยักษ์นี้ยังไงครับคุณพี่ครับ
อืม น่ะ แอบบอกให้ก็ได้ <laughs> จริงๆก็ไม่ใช่ความลับนะ เพราะว่าในนี้เขาก็มีระบุเอาไว้แล้วนะคะว่ารสชาติความอร่อยเนี่ยมีสองส่วนสำคัญเลยส่วนแรกคือผงครีมน้ำมันรำข้าวเขาเลือกใช้ตัวนี้นะเขามีสารโอริซานอลซึ่งเป็นสารสกัดที่สำคัญมากเพราะว่ามีประสิทธิภาพในการต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าวิตามินอีถึงหกเท่าแล้วก็ความละมุนความกลมกล่อมเนี่ยก็มาจากหญ้าหวานค่ะ
<laughs> ครับผม ครับ ครับผม อือฮึ ครับ
เลือกใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล
ว้าว
ดังนั้นก็เลยมีรสชาติกลมกล่อมค่ะ เรียกได้ว่ากาแฟพี่ยักษ์ซองนี้นะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาลทรายขาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไขมันทรานส์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอลค่ะ
งั้นก็แปลว่าดื่มกาแฟพี่ยักษ์แก้วนี้แล้วไม่ต้องกลัวอ้วน เพราะว่าไม่มีทั้งไขมันทรานส์แล้วก็ไม่มีทั้งคอเลสเตอรอลด้วย
อ้าวถูกต้องเลยค่ะ
ว้าวสุดยอดเลยอะครับ
และตอนนี้เราก็มีเสียงยืนยันจากผู้ที่ดูแลสุขภาพด้วยกาแฟพี่ยักษ์เป็นประจำมาฝากค่ะ
เป็นคนชอบเดินค่ะ เดินทั้งวันสอนหนังสือกลับมาบ้านก็งานบ้าน เกษียณมาแล้วก็ยังมาเดินหนักยิ่งกว่าเดิมอีก คือปวดขาลำพังกลางวันเนี่ยมันปวดแล้วเรายังนั่งได้ใช่ไหมสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็เดินเดินแล้วก็ปวดแล้วก็นั่ง แต่กลางคืนเนี่ยมันปวดแบบไม่รู้ว่าไม่เคยเป็นอ่ะ พอดีเล่าให้ลูกฟังลูกมาลูกบอกว่าแม่ลองกินกาแฟตัวนี้ มีญาติอีกคนเขากินอยู่เขาบอกแม่ กินสองสามครั้งดีเลยนะ เราก็เฮ้ยกาแฟอะไรจะเป็นงั้นจริงเหรอ แต่พอกินกาแฟแล้วปวดหาย ไอ้ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเนี่ยลืมธรรมดามันก้าวทีละข้างใช่ป่ะก้าวทีละข้างบันไดเนี่ยมันต้องก้าวทีละข้าง ขึ้นทีละข้างลงทีละข้าง เดี๋ยวนี้ก้าวได้ทั้งสองข้าง หลังจากดื่มกาแฟพี่ยักษ์เนี่ยนะ อยากทำอะไรก็ได้ทำอยากเดินอยากขึ้นบันไดอยากออกกำลังกาย ไปเที่ยวกับลูกกับเลิกก็โอเคสบายมาก
ข้อเข่าอักเสบเนี่ยตอนนี้ที่เป็นโอ้โหยอมรับครับว่าทรมานมากเพราะว่ามันบวมมากขนาดนี้ครับแล้วน้ำมันคั่งที่ขาคือก่อนที่จะไปหาคุณหมอเนี่ยคือเดินแทบไม่ได้เลยครับไปไหนมาไหนเนี่ยต้องใช้ไม้เท้าตลอดเวลาครับเพราะว่ามันปวดมากหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอก็บอกว่ากรดยูริกเนี่ยสูงนะครับเป็นทั้งข้ออักเสบและข้อเข่าเสื่อมด้วยดื่มไปครบเดือนหนึ่งสังเกตเหมือนกันครับว่าเอ๊ะอาการที่เราเป็น ข้อเข่าเสื่อมนะครับที่เวลาขึ้นลงบันไดเนี่ยคือก่อนหน้านี้นะครับขึ้นลงเนี่ยต้องทีละขั้น พักทีละขั้นพักคือลงเท้าไปเหมือนคนอื่นปกติไม่ได้นะครับแล้วเข่าที่มันเคยมีเสียงกรุบกรุบกรุบอยู่ข้างในเนี่ย อันนั้นนะครับที่กังวลมากพอดื่มไปเรื่อยๆเนี่ยเรามาสังเกตเอ๊ะมันมันคล่องขึ้นทำไมเราไม่รู้สึกว่าเสียดที่ข้อเข่าและอาการที่มันแป๊บๆที่ข้อเข่าเนี่ยก็มันหายไปตั้งแต่ตอนไหนการเดินเนี่ยคล่องขึ้นนะครับแล้วก็การขึ้นลงบันไดเนี่ยนะครับมันเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนขึ้น
แม่ปวดมากค่ะแม่ปวดมาเรื้อรังปวดหลายปีเลยปวดชนิดที่แบบงอเข่าก็ไม่ได้นะคะนอนก็บางครั้งสะดุ้งเลยค่ะอยู่ๆมันสะดุ้งขึ้นมาเองเลยเพราะว่ามันปวดคุณหมอบอกว่าแม่เป็นระยะสุดท้ายแล้วเข่าเสื่อม ลูกบอกแม่ลองดูไหมเห็นเพื่อนๆน่ะเขาเอากาแฟเนี่ยนะกาแฟพี่ยักษ์นะแม่พอชงนะมันก็กลิ่นแม่ก็ถูกใจแล้วเฉพาะกลิ่นนะกินไปกินไปแม่ลืมไปเลยนะคะว่าแม่นี่เคยปวดเข่าปรากฏว่า ไม่ต้องไปหาหมออีกครั้งนึงหมอบอกว่าคุณป้าไม่ผ่าแล้วเหรอคะเข่าบอกว่า เอาคิวให้คนอื่นไปเถอะค่ะค่อยยังชั่วแล้วค่ะ
ฟังแบบนี้แล้วคุณผู้ชมต้องเปิดใจให้กับกาแฟพี่ยักษ์กันแล้วนะครับ
วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ ห้าสิบ สายแรกที่โทรเข้ามาตอนนี้เท่านั้นนะคะ ปกติกาแฟพี่ยักษ์กล่องละ หกร้อยแปดสิบ บาท แต่ถ้าคุณโทรเข้ามาตอนนี้ซื้อ สอง กล่องแถมฟรีอีก สอง กล่องทันที รวมมูลค่า สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท แต่จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพ พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น รวมแล้ว สี่ กล่องคุ้มมากเลยค่ะ โทรเพื่อรับสิทธิ์ของคุณที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า สาม สอง แปด แปด สาม ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าอาหารเสริมไม่ใช่ยาค่ะ ดังนั้นจำเป็นต้องรับประทานอาหารที่ดีออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และถ้าจะเลือกการเสริมอาหารที่ดี แนะนำเลือกกาแฟพี่ยักษ์ค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ เราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ